สวัสดีครับ สรุปประเด็นสำคัญรายการโหนกระแสวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ เทปนี้ก็ยังเป็นเทปต่อเนื่องของ เรื่องของ The iCon นะครับที่มีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนกันมากมายนะครับ โดยเทปนี้จะมีคุณบอยปกรณ์มาร่วมรายการด้วยนะครับ คือทุกคนก็ทราบกันดีว่าคุณบอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีคุณตำรวจมีทนายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียหายมาอยู่ในรายการ แต่ระหว่างนั้นน่ะมันจะมีคุณมีนพิชญาก็เปิดแถลงข่าวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยสรุปประเด็น เพราะว่าคำถามมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ เลยสรุปประเด็นมาให้ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ก็อย่างแรกที่ทุกคนสงสัยคือ ก่อนรับงานเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไม่ได้แบบตรวจสอบหรอ ทั้งคุณบอยและคุณมีนนะครับ ก็คือตอบเหมือนกันนะครับ ตรงที่ว่าเหมือนกับว่า ทั้งคู่อ่ะก็ตรวจสอบแล้ว แล้วก็ตรวจสอบในระดับที่คนคนหนึ่งจะตรวจสอบได้ก็เหมือนกับโอเคเช็คเรื่องแบบบริษัทจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนสัญญาของคุณบอยเนี่ยจะเป็นสัญญาของพรีเซนเตอร์อย่างเดียว แต่ของคุณมีนเนี่ยจะต่างกันนิดนึงคือเป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับ หรือว่ามันจะมีชื่อตำแหน่งภาษาอังกฤษคือ CCO Chief Communication Officer นะครับ ก็คือ ของที่คุณมีนแถลงข่าวเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งนักข่าวก็ขยี้ประมาณว่าเอ้าอย่างเงี้ยมันเป็นผู้บริหารหรือเปล่า แต่ทางทนายเขาชี้แจงกับคุณมีนก็ชี้แจงนะครับ เหมือนกับว่า มันคือผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสาร มันไม่ใช่คำว่าผู้บริหาร แล้วก็ไม่ได้รับเงินเดือนเป็นรายเดือนหรือไม่ได้รับปันผล แต่ว่ารับเงินค่าพรีเซนเตอร์กับค่าที่ไปออกงานอีเวนต์นะครับ อันนี้เป็นคำแถลงของคุณมีนพิชญานะครับ แล้วก็ ต่อมา ไม่ทราบหรอว่า มีเกิดเหตุหรือว่ามีคนมาร้องเรียนมีคนเดือดร้อนจากบริษัทนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ทราบ แต่ว่า ผู้เสียหายที่อยู่ในรายการนะครับ ก็มาอธิบายตอนหลังเหมือนกับว่าทางตัวบริษัทเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่า มีอะไรนะ มีการร่วมมือกันเหมือนกับว่าถ้าใครคิดลบอ่ะหนึ่งจะโดนดีดออกจากกลุ่มไลน์หรือถ้ามีใครเห็นว่ามีการไปโพสต์ ถึงบริษัทในทางที่ไม่ดีว่าของขายไม่ได้งั้นงี้งี้งั้น ก็จะไประดมกัน report โพสต์นั้นจนมันหายไป มันก็ถ้าในแง่ความ สมเหตุสมผลมันก็เป็นไปได้นะครับ มันก็เลยกลายว่าคนเรามันไม่ได้อยู่หน้าจอแบบออนไลน์ตลอดเวลาอะไรเงี้ย และอีก ทาง ที่เป็นลูกข่ายเขาบอกว่าทางนั้นน่ะเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งที่คอยแบบ สกัดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นคำอธิบายจากผู้เสียหายนะครับ ว่าเขามีหน่วยงานนี้มันก็เป็นไปได้ที่ทำให้คนที่แบบ ที่ไม่ได้ตามข่าวตลอดเวลา จะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ของคุณบอยเนี่ยที่แกบอกว่าแกขอไปรวบรวมหลักฐานเนี่ยก็คือแกไปคุยกับทนายแล้วแกก็แบบ ส่งหนังสือสัญญาไปเลยว่าแบบขอยุติการเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็คืนเงินค่าจ้างทุกอย่างก็คือแกทำ ทั้งอะไรนะส่งทั้งทนายส่ง Messenger ส่งอีเมลคือเหมือนกับมันจะมีกระบวนการทางกฎหมายนะครับว่าแบบว่า แจ้งอีกฝ่ายหนึ่งว่ายกเลิกสัญญาซึ่งทนายที่อยู่ในรายการก็บอกว่าอันนี้คือครบถ้วนแล้วส่วนของ คุณมินพิชยาก็เหมือนกันว่าประกาศยุติการเป็นพรีเซนเตอร์กับทาง The iCon เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ทั้งคู่พูดตรงกันก็คือว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจในการให้ข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็พร้อมที่จะแบบ ยอมรับ ข้อกล่าวหาทุกอย่างหรือว่ายอมรับอะไรที่ผลที่มันจะเกิดขึ้นกับการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้นะครับเพราะว่ามีเหมือนกับ ผู้เสียหายท่านหนึ่งในรายการแล้วก็บอกว่าเพื่อนของเขาอะ ตอนแรกก็ลังเลว่าแบบว่า เอ๊ะจะลงทุนด้วยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเห็นคุณบอยเป็นบอยปกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์เขาบอกเขารักและศรัทธาคุณบอยมากอะไรเงี้ยพอเห็นคุณบอยเป็นพรีเซนเตอร์ก็มั่นใจว่าคุณบอยก็คงเช็คมาแล้ว ก็เลยเหมือนกับโอเคงั้นลงเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นคุณบอยฟังแกก็แบบ ก็อึ้งๆไปนะครับผมว่าในความเป็นจริงว่ามันก็ธรรมดาว่าคนเราแบบ เป็นแฟนคลับใครอ่ะพอเห็นเขา เป็นพรีเซนเตอร์สินค้านั้นก็คืออันเนี้ยคือมันเป็นแบบ ดาบสองคมเหมือนกันนะครับว่าถ้าเจอสินค้าดีก็โอเคแต่พอมันกลายเป็นอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่า ตัวพรีเซนเตอร์ก็มีส่วนจูงใจในการที่แบบ ทำให้คนยิ่งมาสมัครอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับมีคำถามเรื่องแบบว่า มันจะมีคลิปภาพ เหมือนคลิปที่แบบทั้งคู่ไปออกอีเวนต์ของบริษัทนะครับแล้วก็เหมือนว่าพูดโน้มน้าวว่าแบบผลิตภัณฑ์มันดีมีการตลาดดีนู่นนี่นี่นั่นก็คือทางคุณบอยแกก็ชี้แจงว่าแกพูดตามสคริปต์มันมีสคริปต์ให้แกพูดตามส่วนคุณมีนเนี่ยแกบอกว่าแกเป็นคนพูดสคริปต์ไม่เก่งแต่แกให้ทางเหมือนกับทีมงานอธิบายว่าแบบรูปแบบมันเป็นยังไงการตลาดมันเป็นยังไงจนแบบแกเข้าใจจนแบบเหมือนเข้าใจและแกก็จะมั่นใจแล้วถึงจะพูดออกมาได้ตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายของทั้งคู่นะครับแล้วก็ ช็อตเด็ดของแอปโหนกระแสวันนี้มันจะมาอยู่ช่วงท้ายๆนะครับก็คือเหมือนกับพี่หนุ่มเหมือนกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วก็บอกว่า ทางตำรวจนะครับจะออกหมายจับคุณบอสพอลเนี่ยภายใน48ชั่วโมงนะครับแล้วถ้าพบว่ามีความผิดจริงเนี่ยก็จะมีการยึดทรัพย์เพื่อจะเอามา เหมือนกับ ชำระหนี้มาใช้หนี้ให้กับผู้เสียหายอะไรประมาณนั้นคราวนี้เราก็ต้องมา รอดูกันแล้วนะครับว่าแบบว่า หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วสรุปสถานการณ์ตอนนี้นะครับของบรรดาพรีเซนเตอร์ทั้งหลายนะครับ ก็จะมีคุณกันที่แบบว่ามาโพสต์ในโซเชียลว่าขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกร คุณบอยปกรณ์มาออกโหนกระแสนะครับแล้วก็ประกาศยุติสัญญาการเป็นพรีเซนเตอร์คุณมีนไปแถลงข่าว มีนพิชยานะครับไปแถลงข่าวแล้วก็ประกาศยุติการพรีเซนเตอร์ตอนนี้มันก็จะเหลือ อยู่ไม่กี่ท่านแล้วที่ยังเป็นพรีเซนเตอร์และ ถ้ามีใครตามข่าวมันก็จะมีการแบบ ถามถึงพรีเซนเตอร์หลายๆท่านว่า แล้วจะยังไงกันต่อเดี๋ยวเราก็มาตามดูกันนะครับแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ